ที่สำคัญคือแอนมีอะไรแอนจะพูดตรงๆสมมติว่าอันนี้แอนไม่พอใจแอนจะส่งข้อความไปเลย พี่ทำแบบนี้ไม่ถูกต่อให้วันนั้นทำงานคุณก็ต้องรับรู้ว่ามันเป็นแบบนี้ สมมติว่ามีเรื่องที่แบบเขาทำไม่ถูกแล้วแอนก็ จะแบบ พิมพ์ข้อความไปเลยว่า พี่ แอนรู้สึกไม่ดีนะรู้สึกไม่โอเคแอนคิดว่ามันไม่ใช่ อะไรอย่างเงี้ย คืออยากให้มันจบวันนั้นเคลียร์กันให้จบวันนั้นไม่ต้องเอาไปวันอื่นวันหลังวันหน้าวันพรุ่งนี้ต่อให้เจอกัน ก็คือจบละเรื่องนั้นจบ จะไม่เอามาแบบจะไม่เล่าเรื่องเก่าๆจะไม่เอาเรื่องเก่าๆมาพูดเพราะเรารู้สึกว่า เรื่องเก่าๆของเราทั้งสองคนอ่ะมันแบบ มันไม่มีอะไรดีอ่ะมันไม่ได้ทำอะไรให้ดีขึ้น เราก็โฟกัสแต่เรื่องของเรา แอนพูดตรงๆพูดตรงๆในทุกเรื่องแอนเป็นคนที่ตรงทุกเรื่องเพราะแอนรู้สึกว่าแอนเคยเก็บ แอนเคยอดทนมามากๆแล้ววันหนึ่งแบบ ปีแตกแล้วคือแบบแยกกัน แอนก็ไม่อยากเป็นแบบนั้นอยากเป็นแบบว่า คุยกันด้วยความเข้าใจแล้วก็ สมมติว่าในณวันหนึ่งถ้ามันแบบ มันมีวันนั้นวันที่ต้องแยกกันอะไรเงี้ย มันก็น่าจะจบกันด้วยความเข้าใจ คิดแบบนี้ ก็เลยคิดว่าไม่อยากเก็บ หนูเป็นคนที่เก็บความรู้สึกไม่เก่งด้วยมันออกทางหน้า สีหน้าและแววตา ก็เลยแบบว่า ไม่อยากเก็บ ต่อให้พี่บอยจะไม่เข้าใจหรือจะงอนกันโกรธกันก็งอนกันตอนนั้นแหละ แล้วก็ ค่อยเคลียร์กัน ใช่ สวนทางกันมาตลอด